สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกับทุกท่านอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เจอก็นานพอสมควรนะครับ ก็ น่าจะ ร่วม2 เดือนนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่นิดหน่อยนะครับวันนี้ก็ อาการดีขึ้นนะครับ ก็ พอมีเวลานะครับ กลับจากธุระก็ เลยอยู่รถนะครับ ได้ ทำคลิปพูดคุยนะครับกับยูน้อง FC นะครับ ไม่ได้นำขากล้องมานะฮะก็เลยอาจจะสั่นไหวอยู่นิดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ กับเรื่องของ นักกีฬา ของพวกเรานะครับ วันนี้ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งจะพูดถึงเรื่องเชิงชนนะครับ เชิงชนในที่นี้หมายถึงเชิงชนของ ทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกสายพันธุ์ ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะครับ หลายคน นะทั้งเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนที่รู้จักกันนะครับในแวดวงนะครับ หลายคนหลายท่านเนี่ย ให้การวิจารณ์ว่าเรื่องของเชิงชนเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนประกอบ เท่านั้นนะครับ ซึ่งผมเองก็ คิดอยู่หลายตลบเหมือนกันนะ คิดอยู่หลายตลบเหมือนกันว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเชิงชนเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนประกอบ อย่างที่หลายๆคนอย่างที่เพื่อนๆในวงการหลายคนนี่ได้ พูด กันหรือเปล่านะฮะก็มาคิดพินิจวิเคราะห์ดูก็ มันน่าจะเป็นจริงตามประมาณนั้นนะฮะน่าจะประมาณนั้นน่าจะเป็นจริง นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะ นักกีฬาของเรานะครับที่จะทำการแข่งขันแล้วก็ ให้ เผด็จศึก คู่ต่อสู้หรือว่าเหนือคู่ต่อสู้นะครับ ตั้งแต่วางหางเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ ตีแม่นนะครับ ปากเร็วตีแม่น ตีเจ็บ ตีจำแผล นะครับปากเร็ว ตีแม่นตีเจ็บตีจำแผลนะตีเจ็บในที่นี้ก็คือ มันเป็นไก่ที่มีเบอร์แข้งเนี่ย ถ้ามีเบอร์แข้งก็ตีเจ็บนั่นเองนะครับ ตีแม่น ตีแม่นในที่นี้ก็หมายถึงว่าขึ้นดอกไหนก็โดนนะ ขึ้นดอกไหนก็โดน นะครับ ตีปากเร็ว ตีแม่น ตีเจ็บแล้วก็ตีจำแผลด้วยเนี่ย เป็นเรื่องที่ สำคัญในเบื้องต้นเลยนะครับ นะจากที่วิเคราะห์ จากที่เพื่อนๆแล้วก็คนในแวดวงนะครับได้พูดคุยกันนะก็บอกว่า ในเรื่องเชิงนั้นเป็นส่วนประกอบเท่านั้นเอง จริงๆแล้วไก่มันต้องตีแม่น ปากเรียวตีแม่นตีเจ็บ ตีจำแผล ยิ่งถ้ามีเชิงนะครับมีชั้นมีเชิง เข้ามาเป็นส่วนประกอบ เชิงดีเข้าไปด้วย โอกาสชนะคู่ต่อสู้มันก็ จะมีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งผม ได้มาวิเคราะห์ คิดไปคิดมาอยู่หลายตลบก็ เห็นด้วยนะฮะกับท่านที่คิดอย่างนี้นะฮะ เพราะว่า เหตุผลนะฮะ แม้ว่า เชิงชน ของนักกีฬาเรานะฮะจะดีสักเพียงไรนะครับ จะสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่มีเชิงชนที่สวยงามแพรวๆนะครับถ้าเป็น ไทย เป็นก๋อยเป็นเชิงเนี่ยถึงจะล็อกถึงจะมัด ถึงจะขี่ดีนะครับ หรือว่าเป็น พม่าก็ดีนะครับ จะพริ้ว จะไหวหลบหลีกคู่ต่อสู้หรือเป็นมะล่ออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าได้จังหวะ ถ้าตีแล้วมันตีไม่โดนนะครับ ตีไม่โดนแล้วตีไม่เข้าก็คือตีไม่แม่นนั่นเองนะครับ แล้วก็นานๆมาทีอย่างเงี้ยแปลกช้า ได้ทีก็ไม่โดน หรือพอโดนไปก็ ไม่เจ็บนะก็คือแข้งไม่ลึกไม่เจ็บ หรือตัวไหนที่อาจจะตีบ่อย อาจจะไม่ค่อยจะจำแผลนะครับอาจจะตีทั่วอย่างเงี้ย โอกาสที่จะเอาคู่ต่อสู้นะ ให้ อยู่เร็วเอาคู่แข่งขันให้อยู่หมัดนี่นะครับ มันก็ ต้องใช้เวลานาน นะครับ อาจจะใช้เวลานานหรือบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะไม่ทัน ตัวที่ เชิงอาจจะไม่ดีนะครับแต่ปากเร็วนะฮะได้จังหวะหาช่องตีเก่งนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าสู้หลุดมาก็ ปากเร็วนะฮะตี แม่น แล้วก็แข้งลึกตีเจ็บ แล้วก็โดนในแผลเดิมๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็คือตีจำแผลเนี่ยพวกนี้ โอกาสชนะมันก็มีมากขึ้นนะครับ เชิงดีแต่ว่าถ้าตีไม่โดนนะครับโอกาสชนะมันก็น้อยนะครับ มันก็น้อย นี่เราพูดกันตรงๆนะครับ เชิงไม่ดีแต่ว่า แต่ปากเร็วนะได้จังหวะ ตีแม่น ตีเจ็บ แข้งลึกนะฮะแถมตีจำแผลแต่แผลเดิมๆเนี่ย ผมว่าโอกาสชนะ มันก็น่าจะมีสูงมากกว่า นะครับ ตามที่หลายๆคนได้ วิเคราะห์แล้วก็พูด ผมเองก็ได้นำมาวิเคราะห์ดูนะฮะ ในเบื้องต้นบอกว่า ในความคิดผมนะในทีแรกเนี่ยคิดว่าถ้าเชิงดีนะครับเชิงดี โอกาสชนะมันก็สูงนะ ถ้าว่าเราเชิงดีสักอย่างนะครับไม่หลงทางไม่เสียเปรียบในเรื่องของเชิง นะครับ แต่เมื่อมีการแข่งขันหลายๆไฟต์เกิดขึ้นนะครับ ด้วยเชิงดีนี่แหละแต่ว่ามันตีไม่โดนมันตี ไม่เจ็บตีไม่จำแผลเนี่ย โอกาสชนะมันก็ มีน้อยนะครับมีค่อนข้างยากแล้วก็ยืดเยื้อ นะครับ ยืดเยื้อ ดังนั้น กับนิยามหรือคำที่ ได้หลายท่านได้พูดมานะ ว่า เชิง ชั้นเชิง เป็นเรื่องรอง ผมว่า น่าจะเป็นจริงนะครับน่าจะเป็นจริง เพราะหลายๆไฟที่ผ่านๆมา ว่าจะเป็นคู่ที่แข่งขันเพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวที่มีชัย จะเป็นตัวที่ ตีเยอะกว่า นะครับตีเยอะกว่าตีย้ำแผล ตรงข้ามกับเชิงดีตีไม่โดนนะครับนานๆมาที นะแถมมาทีก็ไม่โดนด้วยโดนก็ไม่ค่อยจะมีอาการเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่ ตีไม่ค่อยจะย้ำจะจำที่เดิมนะครับ ที่ทั่วไปอย่างนี้นะ โอกาสมันก็ ยิ่งห่างไปอีกนะ ดังนั้นนะครับกับ คำพูดนะครับของหลายๆท่านนะครับที่พูดมานะครับชั้นเชิงเนี่ยเป็นเรื่องรอง นะ ปากเรียวตีแม่น ตีเจ็บ ตีจำแผล เป็นเรื่องหลักเนี่ยผมว่า มันน่าจะใช่นะครับดังนั้นก็ เอาบทวิเคราะห์นี้นะครับมาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังกันและเพื่อนๆนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่เรา มีความคิดเห็นเป็นยังไงนะฮะก็เม้นมาบ้างกันแล้วกันนะครับเอาเม้นให้มันเกิดประโยชน์ กับ เพื่อนพ้องน้องพี่เราที่เข้ามาดูนะครับ มีบทวิเคราะห์มีข้อความ ที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะฮะ เม้นมาเลยครับข้างล่างใต้คลิปนะครับ เพื่อ จะเป็นแนวทางในการศึกษาจะเป็นแนวทางในการต่อเติมต่อยอดนะครับวงการ ของเรานะให้มันสนุกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ท่านที่ เป็นนักบริดมือใหม่ก็จะได้นำ บทวิเคราะห์นะของแต่ละท่านที่ ได้วิเคราะห์มานะครับ ได้นำไปปรับปรุงนำไปพัฒนานะครับ เพื่อ ให้ ได้นักกีฬานะฮะ ตัวเก่งตัวดีนะครับ แล้วก็ จะได้นำพาซุ้มนำพาฟาร์มมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็นำเงินทอง กลับมาบ้านได้เลี้ยงดู ครอบครัวนะครับ แล้วก็ วงการกีฬาของเราก็จะได้ ยืนยาวนานนะครับ ให้เป็น คอมเมนต์ที่มีบทความที่เกิดประโยชน์กับเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ ก็นำบทวิเคราะห์นี้นะครับ มาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ คลิปหน้านะฮะก็จะนำสาระดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่ทุกท่านได้ฟัง อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้ก็ ลืมกดติดตามอย่าลืมกดให้กำลังใจ กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ